Business Background and Introduction ของ Sunshine Key นะคะ ธุรกิจของเราได้ทำการขายสินค้าก็คือ พวงกุญแจดอกทานตะวันและช่อดอกไม้ที่ทำมาจากลวดกำมะหยี่ค่ะ ซึ่งเราเล็งเห็นว่าช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมนะคะเหมาะแก่การให้ของขวัญพิเศษ เช่น ช่วงเทศกาลของวาเลนไทน์ การจบการศึกษา หรือว่าการให้ของขวัญคนรักค่ะ ซึ่งช่วงเวลานี้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนมักมองหาของขวัญที่มีความหมายน่ารัก ราคาที่เข้าถึงได้ ให้กับเพื่อนคนรักหรือครอบครัว เราจึงมองเห็นโอกาสในการทำการตลาด การขายสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับของขวัญค่ะ เพื่อที่จะได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้นค่ะ ธุรกิจของเรานะคะ เริ่มต้นจากการจำหน่ายช่อดอกไม้ พวงกุญแจ ดอกทานตะวัน เป็นของขวัญที่สื่อถึงความรัก ความยินดี การให้กำลังใจ โดยกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่มองหาของขวัญที่ราคาจับต้องได้ แต่ยังคงมีความหมายอย่างลึกซึ้ง และมีความสวยงามค่ะวิสัยทัศน์ของธุรกิจของเรานะคะ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นธุรกิจที่นำเสนอ สินค้าของขวัญที่ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังมีความหมายและสร้างความประทับใจให้กับผู้รับและผู้ให้ค่ะ เราเชื่อว่าของขวัญไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงค่ะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่สามารถถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ สร้างความคุ้มค่าและเข้ากับโอกาสพิเศษของลูกค้าค่ะ เราเริ่มต้นธุรกิจด้วยแนวคิดที่ว่าต้องการให้ของขวัญที่เป็นสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายและราคาจับต้องได้ และอีกทั้งยังมีความหมายดีๆ ให้กับผู้ให้และผู้รับ พร้อมกับขยายแนวทางธุรกิจให้ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าในอนาคตอย่างต่อเนื่องค่ะ
Business Process ของเรานะคะหกตัวด้วยกัน คืออันแรกคือเราเอา Input แล้วก็ Supply Material มาจากไหน ก็คือเรามาจากแหล่งเดียวเลยก็คือเป็นร้านที่เราไปหามาได้จากในกลุ่ม Facebook ที่เขาขายเกี่ยวกับตัวลวดกำมะหยี่ ไปโพสต์หาว่ามีใครรับทำบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมาคอมเมนต์ แล้วเราก็มานั่งคัดเลือกว่าร้านไหนที่น่าเชื่อถือบ้าง ร้านไหนที่เครดิตลูกค้าดี แล้วก็มีการตรงต่อเวลาจัดส่งดี แล้วก็ราคาด้วยดีแค่ไหน แล้วก็ได้มาร้านหนึ่ง ซึ่งเขาขายเราชิ้นละสิบบาทเนี่ยค่ะ ราคาถูกมากสำหรับต้นทุน มันก็เลยแบบเอามาบวกกำไรเพิ่มขึ้นได้ แล้วก็ตัวร้านเองก็น่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นมิตรกับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็จะจากในรูปก็จะเห็นว่าเราสั่งทำอยู่ประมาณสามอย่างเนี้ยค่ะ เป็นหลักฐานแชทที่เราได้มีการทักไปพูดคุยสั่งสินค้ากับทางร้าน อันนี้คือ Input Supplier ของเราแค่จะมีอยู่แค่ร้านเดียว แต่เราก็คัดมาอย่างน่าเชื่อถือแล้วก็ดีแล้ว ต่อมาหัวข้อที่สองเป็นอ่า product or service เรา product ของเราจะมีอยู่สองอย่าง ซึ่งมันจะมีพิเศษหน่อยคือปกติเราขายเป็นแต่พวงกุญแจ แต่ว่าตอนที่เราโพสต์ขายพวงกุญแจเนี่ยมันมีลูกค้าที่เขาสนใจเกี่ยวกับ ดอกไม้กำมะหยี่แหละ แต่ว่าอยากได้มาในรูปแบบช่อ เขาก็เลยมาเจอมาคุยกับเรา แล้วเราก็ไปเห็นว่าร้านซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยเขาก็รับทำพอดี เราก็เลยตกลงที่จะเดี๋ยวจะจัดหาให้สำหรับตัวลูกค้า ด้านขวาสุดก็เลยจะเห็นเป็นช่อดอกไม้ที่เป็นสินค้าของเราอยู่ด้วย แล้วก็สามช่อสามรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นพวก ช่อดอกไม้อะพวงกุญแจดอกไม้ที่เราขายกันเป็นปกติ ก็จะมีหลากหลายสีก็คือจะมีส้มเหลืองขาวแดงชมพูฟ้า ประมาณนี้ค่ะ อืมซึ่งขายดีหน่อยก็อาจจะเป็นพวกเหลืองกับส้ม อะไรแล้วก็บริการบริการเราก็จะมีบริการเสริมเช่นพวกถ้าอยากได้การ์ดอวยพรใดๆก็ตามเราสามารถทำให้ได้ลูกค้าสามารถ request มาได้เลย โดยที่เราก็จะไม่คิดราคาเพิ่มในส่วนนี้อยากได้เป็นวาเลนไทน์เป็นวันเกิดหรือว่าวันปัจฉิมได้หมด อันนี้คือสินค้าและบริการของพวกเราค่ะ เราค่ะ ต่อมาสถานที่จัดจำหน่ายก็คือจะเป็น Facebook กับ Instagram Facebook เนี่ยเราจะไปโพสต์ ขายในกลุ่มที่ เราอยู่อาศัยอย่างแบบพวก เพื่อนเราอยู่สมาชิกในกลุ่มอยู่ในอยู่แถวนวนครก็ไปโพสต์หาแถวนวะ หรือแบบ อยู่คลองหกก็โพสต์หาแถวคลองหก ไปโพสต์ในกลุ่มที่อยู่ก่อน เพื่อที่ว่าเวลามีลูกค้ามันจะได้ไม่ไกลกับตัวเรา มันจะง่ายต่อการจัดส่งด้วย เพราะว่าบางทีก็นัดรับได้ ก็ต้นทุนก็จะไม่มีในส่วนของค่าจัดส่ง แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มที่เขามองหาของขวัญอยู่หรือของที่เกี่ยวกับลวดกำมะหยี่เลยอะไรเงี้ยเราก็จะไปโพสต์หรือไม่ก็ ไปหาโพสต์ที่เขากำลังตามหา แล้วก็ไปเม้นเพื่อขายสินค้าของเรา แล้วก็อันสุดท้ายคือ Instagram ก็คือโพสต์ลงใน ไอ จี Story เพื่อ ให้รายละเอียดโปรโมทโปรโมทสินค้าออกไปให้ลูกค้าได้ได้เห็น ถ้าใครที่สนใจก็จะเป็นการ direct message เข้ามาหาเราเพื่อที่จะคุยกันเรื่อง ราคาสินค้า ตัวสุดท้ายคือโปรโมชั่นโปรของเราคือ ยี่สิบ ชิ้นฟรี หนึ่ง ชิ้น และราคาก็คือจะเป็นราคาอยู่สาม สามตัวก็คือตัวแรกคือเป็นช่อดอกไม้ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง แล้วก็ช่วงช่วงแรกๆเราคิดค่าพวงกุญแจชิ้นละ สิบห้า บาท แล้วก็ปรับสูงขึ้นในช่วงที่ความต้องการสูงประมาณชิ้นละ ยี่สิบ บาท ตัวถัดมานะคะเป็น หน้าสไลด์เกี่ยวกับรายงานการเงิน รายงานการเงินเราก็อาจจะไม่ได้เอาทุกตัว ที่แบบ ยิบยิบย่อยๆ แต่จะแบบถ้ามันเป็นก้อนเดียวกันที่เรารู้ เราก็จะรวมมาให้เลยเป็นก้อนเดียวอย่างรายการแรกนะคะ เราจะแบ่งเป็นประมาณ หก ช่วงด้วยกันช่วงแรกคือวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด วันที่ สิบแปด มกราเนี่ยมันจะมีเงินเข้ามาในบัญชี หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไปดูตาม statement ของเราที่อยู่ในหน้าสไลด์ถัดไปเนี่ยก็คือจะเห็นว่าจริงๆวันที่ สิบแปด เนี่ยจะมีเงินเข้ามาประมาณ สี่สิบ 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 ซึ่งมันก็คือสมาชิกทุกคนในกลุ่มโอนเข้ามาในบัญชีนี้เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปจ่ายค่าสินค้าล็อตแรกที่ได้ตกลงกับทางร้าน ซึ่งก็คือจะเข้ามาละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถัดมาในวันที่ สิบแปด เช่นกัน คือเราโอนออกไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะสินค้าล็อตแรกเราสั่ง ยี่สิบ ชิ้น ชิ้นละ สิบ บาท รวมส่ง สี่สิบ ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ แล้วตกลงก็คือมันเป็นงาน handmade มันต้องใช้เวลาทำร้านก็เลยเป็นการประกันให้กับลูกค้าว่าจ่ายมาก่อน ห้าสิบ win-win ทั้งสองฝ่ายไว้ใจกันได้ จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก สองร้อยสี่สิบ แล้วอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เหลือจะจ่ายในวันที่เขาจัดส่งสินค้าให้ เพราะฉะนั้นวันที่ สิบแปด เราก็จะ สิบแปด มกราเนี่ย ก็เลยมีเงินเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเงินออกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับสินค้าล็อตที่หนึ่ง ต่อมาในวันที่ สิบเก้า เนี่ย ก็คือจะจ่ายสำหรับที่เหลือ คือร้านทำเสร็จละ พร้อมส่ง ก็ส่งให้วันที่ สิบเก้า เราก็จ่ายค่าส่วนที่เหลืออีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ให้สมาชิกโอนเข้ามาก่อนอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วเราก็โอนไปให้ร้านค้าอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ ในช่วงที่สอง ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง มกราคม คือเราจะ เราได้รับออเดอร์ เกี่ยวกับช่อดอกไม้เข้ามาแหละ กับจากลูกค้าไปเจรจาคุยกับทางร้านเสร็จสรรพอะไร แล้วก็ตกลงราคากันเรียบร้อย อยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกับสามร้อยกว่าบาท เราก็เลยให้สมาชิกโอนเข้ามาคนละร้อย ก็จะเป็นสามร้อย แล้วเราเจรจาเหมือนเดิม มันเป็นซัพพลายเออร์คนเดิม ห้าสิบบาท เอ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอนไปให้ก่อน เดี๋ยวส่งมาไหน ส่วนที่เหลือให้จ่ายเข้ามาให้เขา เราก็เลยจะกลายเป็นว่า อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะถูกโอนไปในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ครึ่งหนึ่งก่อน แล้วอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จะเป็นในภายหลังหลังจากจัดส่ง แล้วในวันที่ ยี่สิบ เองนั้นเราก็ได้รับออเดอร์เพิ่ม นอกจากช่อดอกไม้เราไปสั่งทำแล้ว เราก็ได้ออเดอร์แบบจริงๆที่ลูกค้าโอนเข้ามาคือ สิบ ชิ้น ชิ้นละ สิบห้า บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้าน อ่า ส่วนลูกค้ารายเนี้ยเขามีค่าจัดส่ง แต่ว่าเราก็เจรจาเหมือนกันว่า อ่า เราได้ตกลงกับลูกค้าไว้แล้วว่าเราจะส่งเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรื่องของค่าขนส่งเราจะแจ้งลูกค้าอีกที พร้อมให้ลูกค้าโอนมาให้เรา แล้วเราจะจัดส่งให้ แต่มันเป็นในภายหลังลูกค้าโอนมาก่อนราคาเต็มของราคาสินค้าคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาจะเป็นจากเมื่อกี้ใช่ไหมคะ สิบ ชิ้น และใน statement เนี่ย ในการเดินเงินมันไม่ได้รวมส่วนที่จอง เพราะฉะนั้นมันมีส่วนที่จองด้วย มีส่วนที่จองอยู่ด้วย แล้วกลายเป็นว่ามีคนมาจองสินค้าประมาณ หก ชิ้น แล้วขายออกไปแล้ว สิบ จาก ยี่สิบ ในล็อตแรกที่เราสั่งมา ตอนนี้สินค้าเหลืออยู่ สี่ เราก็เลยตกลงจะสั่งกันเพิ่ม อีก สี่สิบห้า ชิ้น มาขายก็เลยไปคุยกับซัพพลายเออร์อีก ตกลงขายกันเสร็จสรรพตกลงว่าจะซื้อ ก็รวมทั้งหมดวัน สี่ร้อยเก้าสิบ สี่สิบห้า ชิ้น ชิ้นละ สิบ บาทเหมือนเดิม ค่าส่ง สี่สิบ เท่าเดิม แล้วก็ให้สมาชิกโอนเงินค่าส่งมา สี่สิบสอง บาท รวมทั้งหมด สี่สิบสอง บาท แล้วก็ค่าสินค้าอีกรวมทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็โอนไปให้ก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม คือ สองร้อยสี่สิบห้า และในวันที่ ยี่สิบสอง เราโอนส่วนที่เหลือไปให้ สองร้อยสี่สิบห้า บาท สามนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย ยี่สิบหก มกรามีเงินเข้ามา เก้าสิบ ก็คือจะเป็นได้รับเงินจากออเดอร์สินค้า หก ชิ้น ชิ้นละ สิบห้า บาท แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด มกราได้อีก หนึ่ง ออเดอร์ คือชิ้น สี่ ชิ้น สิบห้า บาท หกสิบ บาท ทั้งหมดที่ได้รับเข้ามา แล้วก็ช่วงที่สี่ ช่วงที่สี่คือช่วง หนึ่งถึงแปด กุมภาพันธ์ วันที่ แปด กุมภาพันธ์เนี่ยมีเงินออกไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งก็คือวันที่เขาจัดส่งช่อดอกไม้ในวันที่จากวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ตกลงกันไว้เราจ่ายไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ จ่ายต่ออีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คือค่าที่เหลือกับค่าจัดส่ง แล้วก็วันที่ แปด กุมภาพันธ์เราก็ได้รับออเดอร์มาเหมือนกัน แต่ว่าตรงส่วนนี้เราจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยที่เราคิดราคาเกินไป สอง ชิ้น ซึ่งลูกค้าสั่งมาลูกค้าได้ได้ไปหนึ่งชิ้น อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นคิดผิดพลาดไปก็จะมีเงินเข้ามา สี่สิบห้า บาท แล้วก็ในวันที่ แปด เหมือนกัน คือเป็นวันที่เราจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าของวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่จ่ายมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ สิบ ชิ้นที่จะมีการจัดส่งให้ เราก็เลยคิดต้องจ่ายค่าถุงห่อสินค้าไป สิบ บาท ก็เลยจะมีเงินออก สิบ บาท แล้วก็ได้รับเงินเข้า เพราะเราแจ้งค่าส่งลูกค้าไป สี่สิบ แต่ลูกค้าโอนเกินมา สิบ บาท จบสำหรับครั้งที่ สี่ ครั้งที่ห้าเป็นช่วงช่วงที่ห้าเป็นช่วงที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยได้รับเงินเข้ามา หกสิบ บาท เป็นออเดอร์สินค้า สี่ ชิ้น ยังเป็นชิ้นละ สิบห้า บาทอยู่ เพราะว่าบางออเดอร์สั่งตั้งแต่มกราเราก็เลยคิดเขา สิบห้า บาท ไม่สามารถไปปรับเพิ่มได้ถึงแม้เขาจะโอนเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่เราบอกไปคือ มกราชิ้นละ สิบห้า แต่พอกุมภาพันธ์เราปรับราคาสินค้าขึ้นมาเป็นชิ้น แล้วต่อมาวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยเราได้มีการโอนออกไป หกสิบหก บาท ซึ่งลูกค้าหลายๆออเดอร์ที่ไม่ใช่ออเดอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราอะเป็นการนัดรับ แล้วนัดรับเราก็จะต้องหาแบบถุงไปใส่สินค้าเพื่อเอาไปส่งให้ลูกค้า มันก็เลยส่งถึงมือลูกค้าเลยต้องเสียค่าถุงกระดาษอะไรเงี้ยเพิ่มรวมทั้งหมดประมาณ หกสิบหก บาท แล้วก็ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ยมีเงินเข้ามา หนึ่งร้อยสี่สิบ คือเป็นออเดอร์ เจ็ด ชิ้น และตอนนี้เราเริ่มคิดแล้ว เพราะเขาเริ่มคิดชิ้นละ ยี่สิบ แล้ว เพราะเขามาสั่งในเดือนกุมภาพันธ์พอดี เลยคิดชิ้นละ ยี่สิบ เจ็ด ชิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ไม่มีค่าส่งเพราะว่านัดรับ แล้วก็วันที่ สิบสาม กุมภาก็มีออเดอร์เข้ามาเราได้รับเงินมา สองร้อย บาท คือเขาสั่ง สิบ ชิ้น ชิ้นละ ยี่สิบ บาท แล้วก็ สิบสี่ กุมภาเป็นออเดอร์สั่ง ยี่สิบเอ็ด ชิ้น แต่เราให้โปรเขาคือ ถ้าสั่ง ยี่สิบ ขึ้น ยี่สิบ ไปเนี่ย ยี่สิบ ชิ้นเนี่ย ครบ ยี่สิบ เราให้ฟรีเลย หนึ่ง ชิ้น ก็เลยกลายเป็นว่า เราก็เลยลดให้เขาไปเท่ากับ หนึ่ง ชิ้นนั่นคือ สิบห้า บาท แต่ทีเนี้ยคือออเดอร์เนี่ยเขาสั่งเยอะด้วย เราก็เลยอ่ะงั้นให้ทุกชิ้นอะคิดไป สิบห้า บาท ไม่ต้อง ยี่สิบ แล้วเราก็ลดให้ด้วย หนึ่ง ชิ้น ก็คือทั้งหมดเขาจ่ายมาให้ สามร้อย บาท เป็นเงินรับเช่นกัน ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์อีกเหมือนกัน ก็เราโอนค่าส่งของช่อดอกไม้ไปให้ เราเราจ่ายค่าขนส่งดอกไม้ ช่อดอกไม้ที่มีลูกค้าสั่งเข้ามา เราคิดไป สามร้อยห้าสิบ ก็คือตัวสินค้าจริงๆแล้วมันประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า เราคิดค่าส่ง สองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แบบไม่ได้กำไรเลย เราต้องจ่ายเองเพิ่มด้วยอีก สิบหก บาท ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ รายการสุดท้ายของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็คือรับเงินมา สี่สิบ เป็นออเดอร์ สอง ชิ้น ยี่สิบ ชิ้นละ ยี่สิบ บาท ก็ สี่สิบ บาท และในช่วงสุดท้ายช่วงที่ หก สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาเนี่ย วันที่ เจ็ด มีนาคือ เจ็ด คือวันที่เราโอนเงินคืนลูกค้าในส่วนที่เราคิดเกินไป สอง ชิ้น คือโอนคืนไป สามสิบ บาท เท่ากับว่าตอนนี้กำไรทั้งหมดเนี้ยกำไรของเราขาดทุนกำไรขาดทุนเราเท่าไหร่ก็คือ เราได้รายได้มา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท ลบด้วยตัวของรายจ่ายทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสอง บาท เราจะเหลือทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า บาทค่ะ ด้านขวามือของสไลด์ก็จะเป็นตัว statement บัญชีธุรกิจเราที่เกิดขึ้นจริงตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม จนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม
บทเรียนที่เราได้รับนะคะคือการวิเคราะห์ความต้องการของตลาด ธุรกิจสามารถประสบความสำเร็จได้โดยการวิเคราะห์ความต้องการของตลาดและตอบสนองความต้องการนั้นค่ะ ในกรณีนี้นะคะเราเห็นโอกาสในการขายของขวัญในช่วงเทศกาลสำคัญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วก็ช่วงพิธีจบการศึกษานะคะ ประสบการณ์การขายของเนี่ยจะช่วยให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาของที่ลูกค้าหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยสนใจค่ะมาขาย ได้รับความรู้เรื่องการตลาดมากขึ้น การคำนวณต้นทุนกำไร แล้วก็การตั้งราคาขาย ความพยายามในการขายนะคะ หากเราหากเราพยายามมากเราก็จะขายได้มากค่ะ การเรียนรู้ในการทำธุรกิจหรือว่าหรือว่าการทำงานเป็นกลุ่มนะคะ การเจรจาการปรึกษาหารือแล้วก็การหาข้อตกลงร่วมกันค่ะ Future Plan หรือว่าแผนในอนาคตของเรานะคะ สิ่งที่เราจะทำให้กับสังคมก็คือการจัดอบรมการทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่เพื่อเป็นการสนับสนุนชุมชนและสร้างอาชีพในการสร้างงานให้กับผู้พิการผู้สูงอายุหรือว่าแม่บ้านที่ต้องการหารายได้เสริมค่ะและเมื่อธุรกิจของเราเติบโตไปมากกว่านี้นะคะเราจะส่งสินค้าของเราไปขายยังประเทศที่ทำข้อตกลงการค้าเสรีหรือว่า อาร์เซ็ป นะคะเริ่มต้นที่ประเทศสิงคโปร์ญี่ปุ่นสาเหตุที่เราเลือกสองประเทศนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่นะคะมักจะคำนึงถึงสินค้าที่มีความยั่งยืนมากขึ้นค่ะเช่นประเทศสิงคโปร์นะคะพวกเขามีโครงการ Go Green หรือว่า เอส จี ที่มีเป้าหมายในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมให้กับชาวสิงคโปร์ ซึ่งสินค้าของเราเองนะคะก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการความยั่งยืนเหมือนกันเพราะว่ามีอายุการใช้งานที่ยาวนานไม่เหมือนกับดอกไม้แห้งแล้วก็ไม่ไม่ได้ย่อยสลายยากเท่ากับดอกพลาสติกนะคะ นอกจากนี้เป็นเพราะว่าเขตการค้าเสรีนะคะ จะทำให้เราได้รับสิทธิ์ในการยกเว้นภาษีค่ะ